บ่อที่มุ้ยปลูกผักหนามไว้นะคะ มันกะใหญ่แล้วแล้วก็แห้งแล้วนะคะ มุ้ยปล่อยให้มันแห้ง แล้วก็ต้นมันก็จะเหี่ยวก็จะอิหยังจั่งซี้บ่มีน้ำจั่งซี้มันบ่ได้กินน้ำสวัสดีค่ะ พบกับมุ้ยบ้านสวนนิภาพรอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องนะคะ มาตัดแต่งผักหนามนะคะ เป็นผักหนามป่าผักหนามในห้วย ในหนองในคลองจั่งซี้นะคะ เพราะว่ามุ้ยไปเก็บมาแล้วก็เลยมาปลูกไว้อยู่นี่ มาปลูกไว้อยู่ในท่อ เวลากินมันจะกินง่ายมาเก็บเอาอยู่นี่จั่งซี้นะคะ พอดีปล่อยให้น้ำมันแห้งแล้วคราวนี้นะ มุ้ยก็จะมาตัดแต่งเพื่อที่ว่าจะให้มันขึ้นหน่อ เอ้ย ให้มันขึ้นยอดที่เราสามารถเก็บกินได้ตลอดจั่งซี้นะคะ ก็เลยมื้อนี้สิพาพี่น้องมาแต่งหน่อว่าซั่นซะ แต่งหน่อผักหนามให้มันขึ้นนะคะ เพราะว่าจั่งสิบ่ได้ไปเก็บกินทั้งอยู่ทั้งไกลจั่งซี้ เก็บในบ้านเรากินเลยก็ได้ ป่ะเดี๋ยวมาลองตัดเบิ่งนำกัน มาเบิ่งการตัดการหยังที่เทคนิคง่ายๆนะคะ สิมาบอกเทคนิคง่ายๆในการตัดแต่งนี่แหละ ให้มันได้กินหน่อตลอดนะคะ มุ้ยจะปล่อยน้ำให้แห้งก่อน พอมันแห้งแล้วอ่ะ เราค่อยมาตัดแล้วก็เติมน้ำใส่จั่งซี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มตัดกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแค่มีดแค่นั้น ส่วนไผมีกรรไกรตัดกิ่งก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็เลยมุ้ยนี่มีแต่มีดนี่แหละ ก็เลยสิมาตัดเบิ่ง เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยค่ะ กะคือมุ้ยจะตัดให้มันหน่อย ซุมมันตายนี่ตัดทิ้งเลยนะคะ เราจะตัดไว้ในหนองก็ได้ หรือสิเอาทิ้งเลยก็ได้นะคะ จั่งซี้แบบนี้ ตัดออกเลย ตัวเหี่ยวๆนี่ก็ตัดออกเลยนะคะ มันจะเป็นการบ่ให้มันไปเลี้ยงอิหยัง ถามว่าบ่ตัดได้บ่ก็ได้คือกันจั่งซี้นะคะ แค่เอาเราเติมน้ำใส่ก็ได้จั่งซี้นะคะ แต่ว่ามุ้ยจะตัด เพราะว่ามันจะให้มันแตกยอดมาว่ามาได้จั่งซี้นะคะ นี่ เห็นบ่มันแตกยอด แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำมันก็เลยแข็งๆไวอะนะคะ ถ้าเราใส่น้ำมันก็จะบ่ปานใด มันก็จะอ่อน เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เอามาฝากพี่น้องกันนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ มาเว้าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟังจั่งซี้หั้นนะค่ะ ฮะ ได้ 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 นี่นะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆ ตัดให้มันจำเลย เดี๋ยวออกนะคะ นี่ยังมันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เฮากะตัดออกไปเลยนะคะ หรือจะใส่น้ำไปเลยก็ได้ บ่ตัดก็ได้ จะใส่น้ำไปก่อนเลยก็ได้ แล้วแต่ผู้ถนัด อันนี้มุ้ยกะ เพราะว่ามุ้ยกินยอดเร็ว มุ้ยก็ตัดออกเบิดเลย มันกะเป็นยอดให้เฮาเร็วจั่งซี้นะ แต่ถ้าเฮาบ่จ่งไว้ก็ได้ จ่งไว้ก็ได้ ใบนำหมู่นี้สิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ ให้มันเป็นปุ๋ยนะคะ ใส่ไปก็เป็นปุ๋ย บ่ใส่ก็ได้ ตัดออกหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้มุ้ยจะเอาไว้ในนี่เลยนะคะ ให้เป็นปุ๋ยอยู่นี่แหละ บ่ต้องให้มันไปไส ตัดออกเลย เดี๋ยวมันก็จะแตกอีกนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในแบบเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ เอาปลูกไว้อยู่บ้านนะแม่ ปลูกกินอยู่บ้าน พอเพียง มีเบิดซุอย่างอยู่เฮือน ไปหลังบ้านก็มีจั่งซี้นะ สวนผักรอบบ้านนี่ นี่ เป็นบ่อเดียวนี่แหละค่ะ แต่ปานนั้นก็ยังกินบ่เบิดเด้นี่ กินหยังก็บ่ทันใหญ่ไปนำ เสร็จแล้วนี่ไง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่ไง เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวหมุนไปเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ไปเอาปุ๋ยมาใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เขาจะเติมอันนี้นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ได้แล้วนะคะ อันนี้จะเอามาใส่ในหม่องแปลงผักน้ำนะคะ ก็เลยว่าจะเอามาใส่นี่น้ำเอาใส่นี่บ่ต้องหลายเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ่อที่มันมีปุ๋ยมีอะไรอยู่แล้วเศษมันอยู่แล้วอย่ามันเข้มแห้งนะก็บ่ใส่บ่หลายสินะจะใส่สักประมาณคุนึงก็ได้จังซี่นะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นคือเราสามารถที่จะเฮ็ดเป็นปุ๋ยแบบอินทรีย์ได้จังซี่นะคะ คือใบคือหยังมันสิก็บ่ต้องมาถิ่มก็ได้ก็บ่ต้องเผาบ่ต้องหยังเอาไว้ในนี่มันก็เป็นปุ๋ยของมันอยู่แล้วจังซี่นะคะ คือมันสามารถย่อยสลายได้อยู่แล้วเนาะพวกเศษหญ้าเศษวัชพืชเศษหยังจังซี่มันก็ย่อยสลาย แต่ว่าการย่อยสลายของมันมันจะใช้เวลาแหน่เฮาก็มันก็จั่งใดอะก็ปล่อยมันย่อยสลายไปตามธรรมชาติจังซี่นะคะเนาะค่ะ มาเดี๋ยวใส่ปุ๋ยกันนะเฮาสิเติมน้ำเติมหยังใส่ที่เหลือก็รอแต่มันป่งยอดนะคะว่าหมูแดงไฟแหมเดี๋ยวใส่บ่หลายพอแล้วทำนี่ใส่หลายๆมันจะเข้มไม่ใส่บ่หลายนะคะ ใส่นิดเดียว <coughs> เพราะคิดว่า เดี๋ยวพวกเนี้มันจะละลายไป ใส่ไปนั่นจังสิเดี๋ยวบัดนี้มวยสิใส่น้ำมันเลยนะคะแล้วทุกคนจะเต็มแล้ว ก็จะเปิดน้ำใส่เลย เปิดใส่เปิดแซ่เลยนะคะบ่ได้ว่าสิหดแค่นี้เปิดแซ่เลย นะคะ เพราะว่าจะปล่อยน้ำแซ่ก็เลยใส่พวกไอ้ขี้ไก่ขี้หยังบ่หลายจังซี้ นี่แหละค่ะเป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดไอ้ให้มันแตกยอดนะเร่งให้มันแตกยอดนะ เร่งให้มันแตกยอด มดแดงไฟไว้ค่ะกัดตีนเจ้าของ พอแล้วปล่อยมันใส่อยู่นี่ อันนี้ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้องเอ้ย กินปันใด เรา อันเดียวก็กินบันไดแล้วไหนเบิ่งสิ โอ้ มีผักพายน้ำเนาะค่ะนี่เห็นบ่ เม็ดผักพายก็มีแล้วนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เม็ดผักพายก็มีนะคะเพราะว่าบ่อนี่เขาปลูกผักพายน้ำอยู่ บ่แน่เขาใส่น้ำอาจจะเกิดขึ้นมานะคะ รอเบิ่งนะคะพี่น้อง นี่ไง ยอดผักพายนี่ ยอดผักพายมันตาย เพราะว่าน้ำเขาบ่ได้ใส่เขาปล่อยมันแห้ง บ่แน่ ถ้าเบิ่งก่อน <laughs> ถ้าเขาใส่น้ำมันสิปรุงเลยนี่เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันมีบ่อผักพายอยู่นี่ อาจจะใช่อ่ะพี่น้อง ผักพายแม่นอีหลีนี่ แม่น มีมันต้องมี พายอยู่นี่ อินทรีย์เราจะเป็นอินทรีย์ไปเลยปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วย เอาเราตัดแต่งนี้ละพ่อเดี๋ยวค่ะกินยอดมันมานี่ได้บัด เอียงคนละด้าน จะเต็มแล้วทุกคนจะเต็มแล้ว หลายๆเลยใส่จะเต็มเลยนะคะนี่ จะใส่ให้เต็ม ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะมุ้ยขอจบส่ำนี้นะคะ พอดีว่าน้ำเต็มแล้ว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวในคลิปต่อไปมุ้ยก็จะนำเทคนิควิธีง่ายๆของเกษตรนี่แหละที่ว่ามุ้ยเฮ็ดอยู่สวนแล้วก็พ่อกับแม่เฮ็ดอยู่สวนจังซี่มาแนะนำจังซี่นะคะก็คือในสวนนี่มุ้ยบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวก็มีพ่อกับแม่ซอยอยู่แล้วจังซี่นะคะก็คือ เพิ่นก็จะนำเทคนิคง่ายๆวิธีง่ายๆในการเพิ่มผลผลิตของเกษตรมาให้นะคะเป็น บ่ใช่ว่าจะ เป็นถึงขนาดที่ต้องหลายอย่างจั่งซี้ก็เฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยแต่ผสมผสานกันเลย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ